รายการครับ ส่งต่อมาลูกนี้แล้วเอ้าถึงไหมยอกยิงโอ้โหตัวพี่แกมาอีกแล้วครับยอกครับ รหัสพี่โคตรตึงเออ ขายต่อ ขายต่อไหมห้าหมื่น <laughs> เฮ้ยเมื่อกี้เอ้ยโอเคโอ้โหฮาแลนด์หัวตก ยอกลง ออกไป <laughs> สี่สามสามครับผมมา ยูเว่ยูเว่สี่สามสามโอเคฮะทุกคนฝากไลค์ฝากหัวใจฝากติดตามให้ด้วยนะครับ โอเคฮะมาเริ่มเกมกันเลยครับ พีล่าโฟเดนครับไปฝั่งซ้าย เลยจังหวะนี้โรนัลโดย้อนมาแล้วยังไงแล้วกิ๊กยิงสวยมาไม่ได้ครับโอ้เล่นอย่างกับชัดชัยบุตรพรมแล้วเปิดมาลูกนี้โอ้ทีมเข้าไปเลย หนึ่งศูนย์ครับโอ้เอาโกออกมานะฮะอีกนาทีเองอ๋อโอเคจัดไปจะ เมสซี่เห็นแล้วทะลุมาช่องนี้ยอก ยอกเก็บได้ยอกยิงเรียบร้อยครับหนึ่งหนึ่งมาดิ ก็มาดิฮุกฮุก รายการครับ ส่งต่อมาลูกนี้แล้วเอ้าถึงไหมยอกยิงโอ้โหตัววิกแกมาอีกแล้วครับยอกครับ เฮ้ยว่าสุพลได้ได้ของอะไรไปนะ ตอนนั้นว่าสุพลได้อะไรไปอ่ะ
Vamos a ver por qué el delantero puede estar
โอ้ยยิงเรียบร้อยเลยครับโอ้โหปาดหน้ามายิงครับ โอ้ปาดหน้าเค้กยิง กดแดนแล้วปฏิทางเร็วๆครับผมแต่บรรทัด ดูเมสซี่นะไปครับเดเมสซี่กดแดนปฏิทางฟึบฟึบหลบมาแล้วเมสซี่ปั่นโค้งๆสวบเข้าให้ก็มาดี ก็มาดีจัดให้ กลับมาได้ครับเรเมสซี่ครับ ยิงมายิงกลับไม่โกงครับ อีกนิดเดียวครับ เดลิดยกมาลูกนี้ดีอาร์ตถึงก่อนไหมเพื่อนดีอาร์ตไม่โอ้โหหลุดไปแล้ว แล้วเดลไปโลจิ้งก็ติดเซฟครับโอ้โหมุม มุมแรกครับเสาแรกครับเลือกยิงเสาแรกเลยฮะ ไปครับดีอาร์ตมาให้กาก้ากาก้าเห็นแล้วทะลุมาโยกเข้าขวาแล้วจิ้งซะโอ้โหติดเซฟ ไปดู skill นักเตะครับตัวไหนมี skill เดี๋ยวมันทันครับเข้าไปดูที่ skill ได้เลยครับ เมสซี่เปิดโค้งๆมาลูกนี้แล้วเข้ามือปีเตอร์เชคครับรับสบายครับอีกห้าทีสุดท้ายฮะ
Mejor organizada ya, ¿eh?
เล่นเกมแล้วครับตอนนี้ ตรงกลางมาเบคเคเบอร์รอดักอยู่แล้วครับกลับไปตั้งกันใหม่เลยครับที่เชนนี่ฝั่งซ้ายครับ สองนาทีสุดท้าย เอา เอาโอ้โหเขาไปย้อนกลับครับ กาก้าดีต่อยอกไป ยกมาดิยอกถึงไหมยอกเบียดยอกเบียดยอกโอ้โหติดโซนเบลเอาแล้วชนกันเองไม่ได้ครับโอ้โหนิดเดียวครับ เดี๋ยวเช็คเปิดมาแล้วหมดเวลาเรียบร้อยชนะไป สามสอง โอ้เกมมันเกมตึงเลยครับเกมนี้ขอบคุณมากครับผม อย่างเดือดอย่างเดือดครับยิงกันไปคนละสี่ลูกนะฮะเข้ากรอบสี่เป็นประตูสามกับสองครับผม ไปประมาณหัวใจรัวๆเลย